ตอนนี้นะเขาก็จะผ่าคลอดเราแล้วนะโอ้ my god โอ้ดูน่ากลัวทีเดียวดู <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมก็เถอะ
That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't
สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Maple Hospital นั่นเองนะคะเป็น map ที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนั่นเองนะเอาแหละเราจะมาใช้ชีวิตในโรงพยาบาลหนึ่งวันเต็มๆนะคะประเด็นคือใครอยากมาใช้ชีวิตในโรงพยาบาลบ้างก็ไม่มีนะคะแล้วพี่นิวมาทำไมเนี่ยเอ้าเอาแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะคะมันก็ได้มีการอัปเดตนู่นนี่นั่นมากมายนี่แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าเราจะเป็นคนป่วยนะคะเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะเป็นหมอเนี่ยเราต้องมีเลเวลสิบขึ้นไปนะคะโอ้ my god โอเคงั้นพี่นิวเลือกเป็นคนป่วยก็แล้วกันนะคะไปจ้าอ่ามาแล้วตอนนี้เราก็เป็นคนป่วยนะบนหัวเราเนี่ยมันก็จะเขียนว่า patient นะหรือว่าคนป่วยและนี่ก็คือโรงพยาบาลนะคะเมเปิลนั่นเองนะทุกคนอ่ะตอนนี้เราเข้ามาในโรงพยาบาลนะเห็นไหมว่ามันเขียนว่า Maple Hospital นะคะแน่นอนค่ะโรงพยาบาลนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะแล้วมันอยู่ไหนอะก็อย่างที่บอกนะว่าเราจะลองมาใช้ชีวิตเป็นคนป่วยดูบ้างนะโอ้เดี๋ยวนะพี่หนึ่งโอ้โหมาถึงก็นั่งท่านี้แล้วเหรอโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะเราจะมานั่งท่าแบบนี้ไม่ได้เราต้องสุภาพนิดนึงอะลองเปลี่ยนที่นั่งดีกว่าอุ้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวนะโรงพยาบาลนี้มีคนท้องด้วยเหรอเนี่ยโอ้ my god ดูสิผู้หญิงคนนี้เขากำลังท้องนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไงให้ท้องอ่ะเออนี่เธอไหวหรือเปล่าวะเธอกำลังท้องอยู่นะถ้าเกิดเธอมานั่งแบบนี้ระวังลูกเธอไหลนะเขาบอกว่าให้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพยาบาลพยาบาลช่วยด้วยพยาบาลเฮ้ยโยเขาจะคลอดแล้วเขาจะคลอดแล้วพยาบาลโอ้ my god เราก็ไม่ใช่หมอด้วยเราเป็นคนป่วยคุณหมอคะคุณหมอคุณหมอจะไปไหนคะคุณหมอคุณหมอคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอจะไปไหนคุณหมอคุณหมอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มีคนไข้กำลังจะคลอดลูกแล้วคุณหมอคุณหมอ คุณหมอไม่ฟังเราเลยคุณหมอเดี๋ยวงั้นเรานะไปเอารถเข็นมาเองก็ได้นะเพื่อที่จะเข็นเธอไปที่ห้องผ่าตัดนั่นเองอ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เอารถเข็นมาแล้วนะคะมาเลยจ้าเดี๋ยวเราเข็นเธอเองนะอ่าตอนนี้นะเพื่อนเราก็นั่งมาแล้วเอาแหละเดี๋ยวเราจะพาเธอไปที่ที่ไหนที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดอยู่ไหนห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดคนไข้จะคลอดแล้วห้องผ่าตัดอยู่ไหนเดี๋ยวนี้มันห้องอะไรล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ใช่ห้องผ่าตัดหรือเปล่าไม่ใช่ห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดห้องผ่าตัดอ่าห้องผ่าตัดอยู่นี่ลงไปเลยลงไปเลยเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงขึ้นไปนอนเลยขึ้นไปนอนเลยเดี๋ยวเอาไปไหนละเฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงอุตส่าห์เข็นมาอยู่ไหนเนี่ยเอาเธอไม่ไปผ่าคลอดลูกเหรอโอ้โหทุกคนดูสิขนาดกำลังท้องอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้เห็นเต้นด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะนี่เธอเธอท้องจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราเห็นนะว่าเธอเต้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเราเนี่ยจะทำให้เราท้องยังไงนะกดตรงที่มันเป็นอีโมจิยิ้มๆตรงนี้นะทุกคนนะแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนั่นเองนะว่าตอนนี้เราเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในสถานะอะไรก็จะมีแบบว่ามีอาการหิวด้วยนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยถ้าเกิดจะท้องเราต้องกดตรงนี้เอาเลยนี่จ้ะโอเคตอนนี้พี่นิวก็จะท้องเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเนี่ยรู้สึกว่าท้องเราโตมากๆเลยนะคะเนี่ยและในที่สุดพี่นิวก็ท้องเรียบร้อยนะคะอ่าโอเคไปจ้ะตอนนี้นะเราก็กลายเป็นคนท้องแล้วเราก็จะเป็นคนท้องที่ทำการเดินสำรวจโรงพยาบาลก่อนกันแล้วกันนะคะว่าแต่เพื่อนเราคนนี้ไหวไปเนี่ยจะคลอดหรือยังมาดูห้องนี้นะคะโอ้โหห้องนี้ <laughs> ห้องนี้ก็มีคนท้องนะคะนอนรอผ่าตัดหรือเปล่าเนี่ยดูสิดูนอนชิลมากเลยนะคะโอ้โหในโรงพยาบาลนี้จะบอกว่าคนท้องเยอะเหลือเกินนะคะทำไมคนท้องถึงเยอะขนาดนี้ในขณะที่ผู้ชายนะนี่ผู้ชายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่นายนายก็ท้องเหรอโอ้ my god ผู้ชายก็ท้องได้นะนี่นายคนนี้ก็ท้องเหมือนกันเนี่ยเออนี่นายนายอยู่กับที่ได้ไหมเนี่ยเราขอดูท้องนายหน่อยเนี่ยเห็นไหมว่าผู้ชายก็ท้องได้นะคะบอกแล้วว่าในโรงพยาบาลเมเปิลนี้นะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายท้องได้หมดนะตอนนี้พี่นิวท้องอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราแบบว่าแกล้งแบบว่าใกล้จะคลอดแล้วนะเราต้องทำการแกล้งแบบว่าใกล้จะคลอดนะคะเอาเดี๋ยวไม่รู้ <laughs> ท่าผิดท่าผิดเฮ้ยเราท้องอยู่จะมาตีลังกาได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาเดี๋ยวใจเย็นผิดท่าผิดท่าเอาท่าไหนดีเอาท่านี้ไหมท่านี้แบบว่าเหมือนว่าอ๋อช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะคลอดลูกแล้วช่วยฉันด้วยคุณหมอคุณหมอช่วยฉันด้วยค่ะคุณหมอคะเออดูสิคะก็มีแต่คนเดินไปเดินมาเนี่ยคะไม่ได้สนใจคนท้องแบบเราที่ใกล้จะคลอดเลยนะคะเนี่ยหรือว่าเราต้องเปลี่ยนท่าทางท่าทางไหนดีท่าทางนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะเอาท่าทางไหนดีที่มันแบบว่าให้มันดูน่าสงสารต้องเป็นท่าทางไหนเนี่ยอันนี้คือท่าทางอะไรด้วย <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันคือท่าทางอะไรเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอคะคุณหมอช่วยฉันด้วยค่ะฉันก็จะคลอดแล้วค่ะคุณหมอคุณหมอคะคุณหมอช่วยฉันด้วยค่ะคุณหมอคุณหมอยืนอยู่ตรงหน้าเรานะคะแต่เขาก็ยังไม่สนใจเรานะคะคุณหมอคะฉันก็จะคลอดแล้วค่ะคุณหมอคุณหมอเห็นหรือเปล่าเนี่ยว่าคนไข้ใกล้จะคลอดแล้วนี่มันโรงพยาบาลอะไรเนี่ยคือแบบว่าคุณหมอนี่คือไม่สนใจเลยนะคุณหมอรู้หรือเปล่าคะว่าฉันเนี่ยจะคลอดแล้วนะคะพอนั่งท่านี้คือจะบอกว่าดูท้องโตมากเลยนะคะเนี่ยแล้วมันก็มีให้เราแบบว่าเลือกท่าทางการนั่งการนอนด้วยนะคะยังไงเนี่ยอ๋อนั่งตรงข้างเตียงแบบนี้ก็ได้อ่าแล้วยังไงอันนี้อ่านี้นอนนะนอนลงไปนะยังไงอ๋อนอนท่าสบายนะคะอันนี้โอ้อันนี้ท่าเหมือนจะใกล้คลอดแล้วนะคะอันนี้อ๋ออันนี้นอนตะแคงนะคะแล้วก็มีการปิดไฟในห้องด้วยนะถ้าเกิดแบบว่าไฟมันแยงตาอะไรแบบนี้โอ้โหนี่มันรีโมทมหัศจรรย์หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีการกดเรียกพยาบาลด้วยนะคะนี่ปุ่มสีแดงนี้คือกดเรียกพยาบาลให้มาหาเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีพยาบาลสักคนมาหาเราเออจะมีไหมอะดูสิคะว่าจะมีพยาบาลมาหาเราไหมนะคะอ่ะตอนนี้นะเรากดจนมือหงิกแล้วนะคะก็ยังไม่มีนะอุ้ยมีเข้ามาหน่อยอ่ะมีเข้ามาแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคือเธอขึ้นมาบนเตียงทำไมเนี่ยเนี่ยมีมาแล้วนะพยาบาลยิ้มแฉ่งคนนี้แล้วคนนี้นะคะพี่นิวก็พิมพ์บอกไปว่า help me ช่วยฉันด้วยค่ะพาฉันไปที่ห้องผ่าตัดทีตอนนี้ฉันจะคลอดแล้วนะคะอ๋ออย่าบอกนะว่าเขาคือคุณหมอเหรออ่ามีการแบบว่าเอาที่ตรวจชีพจรเนี่ยออกมาตรวจเราด้วยนะคะเอาคุณหมอคะขอบคุณมากเลยโอ้คุณหมอคุณหมอจะขึ้นมาบนเตียงมาเหยียบฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณหมอถึงกับขึ้นมาบนเตียงมาเหยียบเราเลยอะแล้วคุณหมอนะก็เอาเข็มฉีดยาออกมาฉีดเรานะทุกคนโอ้ยได้เหรอคุณหมอคุณหมอคะฉันไม่ได้ป่วยนะฉันจะคลอดลูกคุณหมอจะเอาเข็มฉีดยามาฉีดฉันได้อย่างไรล่ะคุณหมออ่าตอนนี้นะคุณหมอเอารถเข็นออกมาแล้วนะคะแล้วเราก็ทำการนั่งรถเข็นคุณหมอไปเลยนะเออคุณหมอคะคุณหมอเข็นดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยคุณหมอคุณหมอเข็นชนประตูหมดแล้วนะตอนนี้คุณหมอนะคะเข็นเราออกมาตรงแถวด้านหน้าโรงพยาบาลนะคะอ่ะแล้วก็เข็นเราไปไหนต่ออ่ะมาดูกันนะคุณหมอคะคือจะไปห้องผ่าตัดค่ะคุณหมอเออไม่นั่งค่ะเดี๋ยวคุณหมอคุณหมอให้เรามานั่งตรงนี้เหรอเราไม่นั่งได้ไหมเนี่ยทำไมต้องให้เรามานั่งตรงนี้ด้วยแล้วดูท่านั่งเรานะโอ้โหท่านั่งชิลมากคุณหมอรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าเราจะไปห้องผ่าตัดและตอนนี้นะคะก็มีพยาบาลอีกคนนึงนะคะเข็นเรามาที่ห้องผ่าตัดนะคะอ่าเนี่ยก็รู้สึกว่าพยาบาลคนนี้เข้าใจเรานะอู้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดูเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะเขาก็จะผ่าคลอดเราแล้วนะคะโอ้ my god โอ้ดูน่ากลัวทีเดียวเดี๋ยว <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมก็เถอะอ่าตอนนี้เขาก็กำลังผ่าคลอดเรานะคะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ก็มีผู้ช่วยเข้ามาอีกคนนึงนะคะอ่าคุณหมอเก่งมากเลยนะคะคุณหมออ่ายังไงคะเสร็จหรือยังคะฉันลูกฉันคลอดหรือยังคะตอนนี้คุณหมอคะคุณหมอบอกฉันทีนะคะว่าคุณหมอผ่าเสร็จหรือยังคะตอนนี้ลูกฉันออกมาหรือยังคะคุณหมอเฮ้ยโอ้มีลูกแล้วทุกคนลูกออกมาแล้วนะคะนี่คือลูกเราโอ้ my god วู้ฮู้แย่ในที่สุดเราก็คลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะคะลูกเราน่ารักจุงเย้ เดี๋ยวนะตอนนี้ถ้าเกิดเราทำการเอ่อคลอดลูกแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าท้องยุบนะอ่ะตอนนี้เราท้องยุบแล้วนะคุณหมอบอกว่าเราได้ลูกผู้หญิงนะคะ <laughs> โอเค เป็นลูกผู้หญิงนะคะเออลูกจ๋าในที่สุดแม่ก็คลอดลูกมาเรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้พี่นิวก็ทำการเอ่อขอบคุณคุณหมอนะคะคุณหมอเก่งมากๆเลยอ่ะที่ทำการผ่าคลอดให้เราได้อ่ะตอนนี้เราก็คลอดลูกเสร็จแล้วไปจ้ะลูกจ๋าพอเราคลอดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเดินได้เลยนะดูลูกเราสิลูกเรานี่คือหน้าตาน่ารักมากเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคุณหมอนี่คุณหมอเป็นคุณหมอหรือคุณหมอเป็นภารโรงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนคุณหมอนี่คุณหมอคนที่ผ่าตัดเรานี่เอ้ามาถูพื้นเฉยเลยเดี๋ยวนะนี่คืออะไร อย่าบอกนะว่าคนทำคลอดเราเนี่ยเป็นแม่บ้านด้วยนะคะแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะสุดยอดเลยอะตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนอาชีพและจากคนป่วยนะคะกลายเป็นเป็นใครอะ <laughs> กลายเป็นพนักงานในโรงพยาบาลนะคะนี่มันมีลิฟต์ให้เราขึ้นไปด้วยนะคะโอ้แสดงว่ามีชั้นสองอันเนี้ยเอาไปดูกันนะคะข้างบนมันมีชั้นสองชั้นสามด้วยนะอันนี้คือโรงพยาบาลชั้นสองนั่นเองนะรู้สึกว่าโรงพยาบาลนี่คือมีคราบเลือดด้วยนะคะเดี๋ยวนะทำไมโรงพยาบาลมีคราบเลือดแบบนี้โอ้โหแล้วพอเข้ามาก็จะมีเตียงผู้ป่วยนะคะเรียงกันเป็นตับเลยนะคะถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใส่ชุดคุณหมอได้ไหมอ้าวตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะเรากลายเป็นคุณหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้นะพี่นิวถึงเลเวลสิบแล้วนะคะถ้าเกิดเราเลเวลสิบเราก็จะได้กลายเป็นคุณหมอเดี๋ยวเรานะคะขึ้นไปดูเอ่อชั้นสามกันดีกว่านะคะโรงพยาบาลนี้มีด้วยกันสามชั้นอ่าและนี่ก็คือชั้นสามนั่นเองพอเราขึ้นมาชั้นสามมันดูวังเวงมากๆเลยนะคะโอ้โหว้าวตรงนี้มีแบบว่าโซนให้เด็กเล่นด้วยนะเนี่ยรู้สึกว่าไม่วังเวงแล้วดูดิเด็กเต็มเลยนะคะอุ้ยเด็กเต็มตรงนี้เลยแล้วก็มีคุณหมอนะคุณหมอผู้หญิงคนนี้เอ่อมาคอยช่วยสอนเด็กๆนะคะเอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้เข้ามาเล่นในแมปนะคะ Maple Hospital นั่นเองนะคะก็เป็นแบบว่าการจำลองการใช้ชีวิตในโรงพยาบาลหนึ่งวันเต็มๆนะคะเป็นแบบที่สนุกมากนะทุกคนเห็นแบบนี้สนุกแล้วก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายนะในแบบนี้อ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะครั้งหน้าจะมาเล่นแมปอะไรต้องคอยติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆรู้สึกว่าตรงนี้นะมันมีเอ่อคราบเลือดนะคะถ้าเกิดเราถูอ้าเราถูมันก็หายไปด้วยนะเนี่ยเออเดี๋ยวนะคนไข้เป็นอะไรอะ่ะทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้อ้าวเก็บไม้ถูพื้นก่อนคนไข้คนไข้โอเคหรือเปล่าทำไมมันนอนแบบนี้เนี่ยโอ้โหคนไข้นอนน่ากลัวมากเลยคนไข้เออเดี๋ยวนะจะช่วยคนไข้ยังไงดี
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all.